สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเข็มสีม่วงกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาพับดอกเข็มสีม่วงกันค่ะ สวยมากเลย แล้วก็พับไม่ยากด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ริบบิ้นสีม่วง ขนาดเบอร์3ค่ะ จำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่30เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็ยังมีเกสรค่ะ ที่ทำด้วยลูกปัดสีทองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับดอกเข็มกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ มาวางเรียงกันในลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพับลงมา 12 เซนติเมตรนะคะ เราจะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทำฐาน4กัน หยิบริบบิ้นออกมา2เส้น ใช้ด้านสั้นไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ใช้เส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3จะมาคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องของเส้นแรก จะเป็นช่องแบบนี้ พอลอดไปแล้ว เราก็จะกางริบบิ้นออก แล้วเอานิ้วล้วงไปหยิบ ริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นด้านบนลงมา ด้านขวามือพับไปซ้ายมือ ด้านล่างพับ ขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือ เราจะนำมาลอดช่อง ตรงกลางเลย เพื่อทำการล็อกริบบิ้นค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะพลิกกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้สังเกตว่าจะมีริบบิ้นด้านที่สั้นกว่า เราจะเก็บริบบิ้นไปตามช่อง ให้ครบทั้ง4ช่องเลยค่ะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ จะเริ่มต้นจากเส้นนี้ค่ะ เส้นบนเส้นแรกพับ ไปทางขวามือด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับลงมา จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็นำเอาปลายค่ะ ไปสอดเก็บในช่องของเขาเอง และปลายของเขาก็จะโผล่มาข้างหน้า อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับมาข้างหน้าเฉียงไปด้านขวามือ พับเก็บลงมาข้างหน้าอีกที นำปลายค่ะ สอดเข้ากับด้านข้างๆของเขา ด้าน ที่เป็นปลายก็จะออกมาตรงกลาง เราก็จะทำอย่างนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็มาอยู่ตรงกลางหมดแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำกลีบของดอกเข็มกันค่ะ จะเริ่มจากซ้ายมือ หยิบริบบิ้นพาดไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นทางขวามือบิดริบบิ้นเป็นเกลียวนะคะ 1 เกลียวแบบนี้เลย แล้วเอาปลายค่ะ สอดเข้ากับตรงกลาง ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จัดกลีบไปด้วย ให้กลีบสวยเท่าๆกันนะคะ กลีบก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ ค่อยๆดูใหม่นะคะ เวลาทำบางทีริบบิ้นอาจจะสั้นไปดูยากนิดหน่อย ดึงริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วบิด ริบบิ้นเข้าข้างในให้เป็นรูปทรงกรวยค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆจัดนะคะ จัด กลีบให้เท่ากันให้สวยงามเลย เราก็จะทำอย่างนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบ4กลีบแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับมาข้างหลังเพื่อเก็บ เราก็จะเก็บไปทุกช่องค่ะ นี่นะคะ เก็บไปตามช่อง อันที่เราสาธิตนี้เราใช้ริบบิ้นแค่ 25 เซนติเมตรนะคะ ก็เลยดูสั้นๆ แต่ที่ให้ ริบบิ้นเพื่อนๆไปก็คือ 30 เซนติเมตรค่ะ เพื่อจะได้พับได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ดอกเข็มแล้ว ตรงนี้เราก็ตัดริบบิ้นส่วนที่เกิน ออกนะคะ จากนั้น เราก็จะนำเอาเกสรค่ะ มาแปะไว้ตรงกลาง เพื่อให้ดูสวยยิ่งขึ้น ดอกเข็มสีม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ